ค่ะ ช่วงฟ้องด้วยภาพนะคะวันนี้เป็นควันหลงมาจากช่วงน้ำท่วมใหญ่ปีที่แล้วค่ะ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับแต่ว่าก่อนจะเข้าไปดูฟ้องด้วยภาพมีเรื่องด่วนใช่ไหมครับ
ถนนพังไปเยอะ มีเรื่องด่วนเข้ามาค่ะมีรายงานเข้ามานะคะว่าเมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมานี่นะคะ และจนถึงขณะนี้ก็ยังเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นที่ซอยลาซานนะคะ
อืม
ใกล้ๆเนชั่นบางนาแล้วนี่แหละนะคะ
ครับ
ลุกลามไปจำนวน2หลังนะคะสำหรับบ้านที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้นนะคะก็จะใกล้ๆกับ BTS
แบริ่ง
แบริ่งด้วยนะคะ
แถวแบริ่งนะฮะบ้านใครก็รีบมาดูนะฮะเผื่อไม่ได้อยู่บ้านกลับมาบ้านหาบ้านไม่เจอครับกำลังไหม้อยู่เลยฮะตอนนี้นักข่าวรายงานมาครับ
ค่ะ นั่นนะสิคะ ค่ะเดี๋ยว ใช่ค่ะเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงนะคะติดตามจากสถานีช่องระวังภัยเราเนี่ยนะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูถนนกันหน่อย
ใช่ค่ะ
โดนน้ำท่วมแล้วก็ชำรุดเสียหายมากเลย
ไปดูภาพกันหน่อยนะคะยังพังอยู่เลยสำหรับแถวแถว
ครับ อืม
โครงการเคหะฉลองกรุงนะคะที่ท่านผู้ชมท่านนี้ส่งเรื่องมาเพราะว่าอาศัยอยู่ที่นี่แหละโครงการเคหะฉลองกรุง
ครับ ครับ
น้ำท่วมถนนพังนะคะเป็นเส้นทางเข้าออกสำคัญ
อืม
หลักเลยของหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ถนนสังฆประชานุสรณ์ค่ะ ท่วมมา7เดือนนะที่ผ่านน้ำท่วมในช่วงปลายปีผ่านมา7เดือนละ
ครับ ครับ
นะคะยังพังอยู่เลย
ยังเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะฮะเราได้ส่งช่างภาพเราเข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะตามที่เห็นแหละค่ะ
ครับ
นะคะนี่ก็เป็นสภาพถนนที่ขรุขระเป็นหลุมเลยจาก
อืม ครับ
น้ำท่วมด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรไปคุยกับผู้ที่ร้องเรียนเข้ามานะคะ
ครับ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ที่นั่นนะคะคุณวีรยุทธ์นะคะ
สวัสดีครับ
ลูกอินนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมคุณวิทูลกับคุณณัฐยานะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นไงฮะถนน ตรงฉลองกรุงใช่ไหมฮะเห็นภาพแล้วก็
ครับ ถนนสังฆประชาครับคือแยกตัดจากถนนฉลองกรุงนะฮะ
ฮะ อ๋อครับตัวน้ำท่วม
ค่ะ
ครับผม
มาพังหมดเลย
ครับผมคือจากน้ำท่วมมานะฮะ
ครับ ฮะ
ครับผมจน พอน้ำแห้งคิดว่าจะได้ถนนใหม่
อืม
นะฮะก็ยัง ไม่ได้พอยังไม่ได้ปุ๊บเราก็เลยไปรวมตัวกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถนนนั้นหนึ่ง ผมเรียกว่าถนนเปื้อนฝุ่นดีกว่านะครับ
ฮะ ครับ
ช่วงฝนไม่ตกก็เปื้อนฝุ่นนะครับแล้วก็พอช่วงฝนตกมาก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อค่อนข้าง เยอะเลย
อืมครับ
นะครับ ก็เลยรวมตัวกันเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมนะฮะ ไปที่ สำนักงานเขตหนองจอกนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับผมบอกว่าคือเราทำเป็นก็เหมือนกับบันได3ขั้นนะฮะพี่วิทูลครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็คือเราไปร้องเรียนเป็นบันได3ขั้น นะครับขั้นที่1เราไปร้องเรียนว่า ถามว่าทำไมถึงขั้นที่3คือขั้นถาวรนะฮะทำไมถึงยังไม่ทำนะครับซึ่งทางเขต
ฮะ
ทางผอ.ก็บอกว่า รองบประมาณอยู่งบประมาณคือจริงๆเราทราบแล้วงบประมาณมาทั้งหมด24ล้านนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับแล้วกทม.ก็รับมาเรียบร้อย นะครับส่วนที่ 1 นะครับ
อืม ครับ
ทางท่านผอ.
ขั้นที่สอง
ก็เลยบอกว่ากำลังทำเรื่องอ
ฮะ
ยู่ในขั้นตอนประมูลอยู่นะครับที่เราไปครั้งแรกเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วผมก็บอกว่าอย่างนี้โอ้มันก็อีกนานนะครับว่าจะถึงเดือนกรกฎาคมมีมาตรการเร่งด่วนอะไรให้ไหมท่านก็บอกว่า จะซ่อมผิวถนนให้นะฮะพอมาวันนั้นพอวันที่ 11 พฤษภาคมพอบ่ายๆเย็นๆนะฮะท่านก็ส่งรถไถมาปรับพื้นที่ผิวให้
ครับ
นะครับผมก็บอกว่าตรงนี้มันยังไม่พอ
ค่ะ
เพราะว่าผ่าน3 วัน ฮัลโหล
ค่ะได้ยินค่ะ
ครับว่าไปเลยฮะ
พอไปผ่านไป3 วันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมอีกนะครับก็มีฝุ่น
อืม
มีร่องน้ำมี คูคลองเหมือนเดิมนะฮะ
คือมันแก้เฉพาะเบื้องต้นใช่ไหมคะขับไปสักพักก็เป็นหลุม
นะครับ ก็เลย นะครับ
เห็นหลุมปรากฏขึ้นมาใหม่
ก็เหมือนเดิมอีกนะฮะทางท่านผอ.ก็เลยบอกว่าครั้งที่แรกที่เราไปวันที่
ค่ะ
11 พฤษภาคมท่านผอ.ก็บอกว่า เนื่องจากทางเขตไม่มีงบ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะทำเรื่องไปที่กทมวันจันทร์ นะครับผมก็ตามเรื่องนะฮะท่านทำเรื่องไปที่กทมวันอังคาร นะครับไปที่ รองผอ.นะครับรองผู้ว่า นะผู้ว่าก็ส่งไปที่ สำนักโยธานะครับสำนักโยธาก็
องอุปกรณ์ที่ ทำอะไรมาคือเราไม่ยอมฮะแค่ปรับผิวถนนอย่างเดียวมันไม่พอต้องลาดยางให้เราด้วยนั่นคือเป็นบันไดขั้นที่สองของเรา
ครับ
ท่านผอ.ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะทำเรื่องไปกทมกทมก็มาทำให้ฮะ วันที่เราจะรวมตัวกันคือวันศุกร์ที่18นะฮะ
ค่ะ
ทางกทมนะครับก็สำนักโยธาของกทมนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่เขต ของหนองจอกนะฮะก็มานะครับมาดำเนินการนะครับก็คือเป็นบันไดขั้นที่สองคือต้องลาดยางนะครับตามที่เราเรียกร้องไปนะครับ
ค่ะ ค่ะคือถ้าทำถาวรจริงๆมันจะต้องลาดยางเส้นนี้ให้ใช้การได้แบบ
อืมให้ใช้การได้
คงทนด้วยรับสภาพน้ำถ้าเกิดน้ำมาใหม่ถามอย่าง
ครับ ครับ
แต่เงินมาแล้วนี่24
นี้ได้ไหมคะ
ล้าน ไม่
นั่นสิคะ
ครับ
ทำเหรอ
ไม่เริ่มกำลังดำเนินการเหรอคะ
ยังฮะ คือทางท่านผอ.บอกกับผมคือครั้งแรกนะฮะที่ผมไปประท้วงคือไปเรียกร้องกันเมื่อวันที่11พฤษภาคมท่านบอกว่า อยู่ในขั้นตอนประมูล
ครับ
นะครับ
อืม
พอไปครั้งที่สองเมื่อวันที่18พฤษภาคมทางผอ.เขตบอกว่าเข้าใจคลาดเคลื่อนแล้ว นะฮะจะเริ่ม
มันมีรูปชาวบ้านชุมนุมด้วยไม่ใช่เหรอ
ประมูลกันจริงๆคือเดือนกรกฎาคม
ใช่ไหม อืม
ผมก็บอกว่าโอ้โหนะฮะตกลงว่า ธันวานี่จะได้ใช้หรือเปล่าในถนนลงหน่อยน้ำท่วมอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะสงสัยจะต้องรอน้ำ
ครับ
มาอีกครั้งหรือเปล่าใช่ไหม
ครับผม
อืม
คะ
สรุปแล้วก็คือที่ตอนนี้ทางเขตมีเอาป้ายมาปักอยู่นะฮะก็บอกว่าจะเริ่มประมูลเดือนกรกฎาคมครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหนั่นเริ่มประมูลก่อนไม่ได้เริ่มทำนะคะถามอย่างนี้ได้ไหมคะถนนสังฆประชาเส้นนี้ค่ะมีชุมเป็นสายหลักที่จะใช้สัญจรเข้าออกมีชุมชนไหนบ้างคะที่ได้รับความเดือดร้อนคะคุณ
ครับ ครับ ครับผม
วีรยุทธ์คะ
ที่จะเข้ามานะฮะก็คือ ก็จะมีชุมชนลำผักชีนะครับจะมีวัดลำผักชีหนึ่งวัดละครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีหมู่บ้านวัฒนา1วัฒนา
ค่ะ
อืม
2นะครับแล้วก็จะมีเคหะฉลองกรุง
ครับ
เคหะฉลองกรุงนี้ทั้ง6โซนเลยนะฮะ
อืม
เป็นหมื่นคนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชุมชน ลำพระองค์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีวัดลำพงอีกหนึ่งวัด
ค่ะอ๋อมีวัดที่นั่นด้วยค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือสุดเขตถนนสังฆประชาแล้วจะไปเชื่อมต่อกับถนนทับยาว
ค่ะ
ของเขตลาดกระบังฮะ อันนั้นก็จะยาวไปอีก ไปออกเขาเรียกคลองมอนนะฮะ จะไปออกถนนฉลองกรุงได้ไปออกริมทางด่วนได้อะไรได้นะครับ
ค่ะ
ครับผมก็เลยถือว่าเป็นหัวใจเส้นหลักนะฮะที่สำคัญแต่นอกจากนี้นะชุมชนอื่นที่เลยออกไปนะฮะอยู่ในเขต ของลำผักชีเนี่ยแขวงลำผักชีนี่ก็ได้เยอะฮะที่อยู่ทางด้านหลังที่ใช้เส้นนี้เพราะฉะนั้น ในตะวันเนี่ยนะฮะมีรถเป็นพันคันนะครับที่สัญจรผ่านไปมานะครับ รวมถึงหลายๆชุมชนนะที่ใช้เส้นนี้อยู่นะครับ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้างไหมคะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้
มีฮะมีเคยมีนะฮะแต่ว่าข่าวอาจจะไม่ออกก็คือคนเจ็บท้องนะถึงขนาดจะคลอดเลยก็มีนะครับ
ค่ะ
อืม
คือมันตึ๊ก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 นะฮะคือเป็นหลุมนะฮะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้พวก พ่อค้าแม่ขายนะฮะพวกรถซาเล้งรถอะไรที่รถกับข้าวรถอะไรเงี้ยฮะ ที่เป็นอันนั้น ก็มีหลบหลีกกันนะก็มีของข้าวของหกเทกระจาดอะไรกันก็มีครับ
ค่ะ ค่ะแน่นอนเดือดร้อนอยู่แล้วนะเห็นจากหลุมเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะคะ
ครับผม ครับผม
อืม
เกือบเต็มเลนถนนเลยนะคะ
ครับ
ทางทีมงานกำลังประสานไปที่สำนักงานเขต
ค
หนองจอกนะคะ
ือกำลังจะบอกอย่างนี้ว่าคือจริงๆฮะเรา
ค่ะ
ต้องการคือทวงถามนะฮะเป็นบันไดสามขั้นเหมือนเราทำบันไดเข้าบ้านขั้นที่หนึ่งซ่อมผิวถนนให้เราโอเคทางเขตมาทำให้ก็กลับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ขั้นที่สองลาดยางให้เรานะครับก็ ทางสำนักโยธาของกทมรวมทั้งเขตหนองจอกมาทำให้ก็กลับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ก็เหลืออีกหนึ่งขั้นนะฮะคือขั้นถาวรนะครับยังไงก็ฝากนิดหนึ่งนะอย่าปล่อยเลยนานไปแล้วเดี๋ยวน้ำท่วมอีกรอบหนึ่งจะมีปัญหาอีกครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะลาดยางไว้บันไดขั้นที่สองนะฮะ ตอนนี้มีบางส่วนเริ่มชำรุดแล้ว <laughs> เนื่องจากเป็นหลายรถหลายประเภทนะฮะ
ค่ะ
เริ่มชำรุดแล้วฮะถ้าท่านผอ.เขตไม่เคยมาก็ลองมาดูจะเห็น นะครับมีบางส่วนฮะชำรุดแล้วด้วยครับผม
ค่ะทางทีมงานเมื่อสักครู่นี้นะคะกำลังได้ประสานไปที่ทางสำนักงานเขตหนองจอกเพื่อจะพยายามติดต่อไปทางผู้อำนวยการเขตนะคะให้มา
ครับ
พูดถึงความคืบหน้าที่จะเริ่มดำเนิน
ครับ
อืม
การซ่อมได้นะคะ
เราไปสัมภาษณ์ชาวบ้านมาด้วยนะเนี่ยมีไหมฮะ
แต่ ว่ามีติดภารกิจนะคะ
เราไปสัมภาษณ์ชาวบ้านมาด้วยนะที่ได้รับความเดือดร้อนก็
ครับ
หลายคนเหมือนกัน
ค่ะก็
เห็นว่าเคยชุมนุมกันด้วยครั้งถ้าจะภาพที่มีอยู่
เคยประท้วงใช่ไหมคะรวมตัวกัน
ประท้วงที่เขตด้วย
ใช่ครับสองครั้งฮะ
ไปประท้วงที่เขต
ใช่ไหมฮะ
คือครั้งแรก11 พฤษภาคมครับ
ค่ะ
ครับอืม
ครั้งที่ 2ก็18
ค่ะ
อืม
พฤษภาคมครับ
ครั้งที่สามจะที่ไหนฮะ เมื่อไหร่ฮะ
ครั้งที่3 นี่รอฮะเดือนกรกฎาคมถ้ายังไม่ขยับอะไร
เอาละฮะ ฮะ
รอดูใช่ไหมคะว่า
อืม
กรกฎาคมปักป้ายไปแล้วจะประมูล
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ
เริ่มเปิดประมูลฮะ
อืม
ค่ะคุณวีรยุทธ์คะเดี๋ยวท่านสายท่านผอ.เข้ามาพอดีเลยนะคะ
ครับ อ๋อพอมาพอดีอืม
ไปคุยกับคุณพินโยปิ่น
ได้ครับได้ครับ
ครับ
แก้วผู้อำนวยการเขตหนองจอกในสายค่ะ
ครับ ครับ
คุณพินโยสวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับสวัสดีครับคุณวิทูลคุณ
ค่ะ
ครับ
นยานะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ถนนสังฆประชาที่ถูกน้ำท่วมจนถนนพังเนี่ยค่ะจะเริ่มดำเนินการซ่อมได้ช่วงไหนคะ
อืม ซ่อมเมื่อไหร่
ณปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าปัจจุบันนี้ทางสำนักงานเขตหรือทางกรุงเทพมหานครนะครับได้เข้าไปซ่อมเป็นการชั่วคราว
ครับ
นะครับโดยการนำแอสฟัลต์ผสมร้อนนะครับไปซ่อมนะครับ
อืม ครับ
ณปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะใช้ถนนเส้นนี้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนการแก้ไขถาวรเนี่ยนะครับทางสำนักงานเขตเองเนี่ยก็ได้ขอจัดสรรงบประมาณนะครับจากทางกรุงเทพมหานครซึ่งก็ได้รับการ
อืม
อนุมัติจัดสรรงบประมาณนะครับและตอนนี้ก็ได้รับความเห็นชอบให้ดำเนินการหาตัวผู้รับจ้าง
ครับ อืม
นะครับซึ่งก็อยู่ในกระบวนการขายแบบครับ
งบประมาณเท่าไหร่ งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ24 ล้านเศษนะครับ
24 ล้านอ๋อครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับจะทำเป็นถาวรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ซ่อมเป็นแบบไหนฮะซ่อมเป็น
ปรับปรุงทั้งตลอดทั้งเส้นนะครับประมาณ
ค่ะ
ครับ
2 กิโลกว่าก็คงเป็นแอสฟัลต์นะครับแอส
อืม
ค่ะ
ฟัลต์
ครับ
ครับ
อืม
ค่ะ น่าจะเริ่มทำได้ในช่วงกรกฎา
กรกฎาประมูลหาประมูล
หลังกรกฎาไป
ตอนนี้
ผู้รับเหมาก่อสร้างใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้เราเริ่มขายแบบแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อฮะ
ก็คาดว่าน่าจะประกวดราคาโดยใช้วิธี e-auction ได้เนี่ยประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ
ค่ะนั่นเป็นระยะยาวที่จะมีการทำถนนอาจจะลาดยางไปให้ใช้งานได้นานๆแต่ว่าเบื้องต้นหลุมบ่อที่อาจจะหนักหน่อย
ฮะ อืม
มีขนาดใหญ่อะค่ะชาวบ้านอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้จะมีการเข้าไปถมดินหรืออะไรเบื้องต้นก่อนไหมคะ
ตอนนี้หลุมใหญ่ๆไม่มีแล้วนะครับเราใช้แอสฟัลต์เนี่ยนะครับไปปู
ค่ะ
อืม
หมดแล้วครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะแก้ไปหมดแล้วตรงนั้นนะคะ
ครับ ก็จะอีกนานไหมฮะหลังฝนนี้คงได้ใช้ ทำนานจะทำนานไหมฮะหลังจากกรกฎา
ก็คงมีระยะเวลาหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า
ครับ
ทั้งเส้นเนี่ยประมาณ2 กิโลเศษ
อืมครับ
นะครับก็คงต้องใช้เวลาในการก่อสร้างนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า6
ฮะ อืม
เดือน
6 เดือนกรกฎาก็ธันวาของขวัญปีใหม่พอดี
ครับ6เดือน ครับครับประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืมประมาณ
ค่ะ
ก็ฝากทางพี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าทางเขตเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ปีใหม่ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับปัญหาความเดือดร้อน
อืม
ก็พยายามแก้ไขทั้งใน
ครับ
เบื้องต้นแล้วก็
อืม
ค่ะ
แก้ไขทั้งในระยะยาวนะครับ
ยาวๆด้วยครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นหาผู้รับเหมาก่อสร้าง
ค่ะแต่เดี๋ยวอาจจะต้อง ค่ะแต่เดี๋ยวอาจจะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ต้องไปบอกความคืบหน้ากับทางประชาชนเขาหน่อยนะคะบางท่านอาจ
ใช่ครับ
ครับ
จะไม่ทราบในพื้นที่นะคะผอ.คะ
นะครับผมครับ
<laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณ
ก็พยายามประชาสัมพันธ์
ค่ะฝากผอ.ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณวีรยุทธ์ด้วยนะคะ
ครับครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
คงต้องรอปีใหม่ปีใหม่พอดีอ่ะ6
รอหน่อย รอหน่อย
เดือน
หวังว่าน้ำไม่มาอีกนะ
ครับ <laughs> ครับ
ค่ะมีความคืบหน้านะคะลุงแจ่มค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับเหตุเพลิงไหม้นะคะที่เราบอกว่ามีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นที่ซอยลาซานนะคะ
ครับว่า ใกล้ ฮะ
ก็เป็นเพลิงไหม้ที่เกิดใกล้เคียง BTS Bearing นะคะซอยสุขุมวิท 70 ก็มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่าเป็นลักษณะบ้านไม้นะคะยังควบคุมเพลิงไม่ได้ขณะนี้ไหม้ไปลุกลามประมาณ2หลังแล้วก็ขณะนี้ทางตำรวจดับทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็ทางตำรวจนะคะสน.บางนาก็กำลังไปที่เกิดเหตุนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ก็ช่วยกันดับ
ก็ยังควบคุมเพลิงไม่ได้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะสำหรับของลุงแจ่มออนแอร์นะคะ
พรุ่งนี้พบกันใหม่
พรุ่งนี้พบกันใหม่เวลาเดิมนะคะอย่าลืมนะคะเราเป็นเรียกว่าเราเป็นยาสามัญประจำบ้านก็ได้นะคะแก้อาการเดือดเนื้อร้อนใจ
ครับ ครับเรื่ องการศึกษาอีกแหละ
นะคะ
คราวนี้ลงไประดับอาชีวะเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะครับ
พบกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ